สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เปิดมาที่หน้าเว็บนี้เพราะว่ามี สูตรแนะนำสำหรับช่องทางนี้นะคะ สำหรับสมาชิกใหม่เติมเงินแล้ว หนึ่งพัน บาทนะคะ แจ้งรับ โบนัสวันแจ้งรับโบนัสสมาชิกใหม่ได้ก่อนเลย ห้าร้อย บาท แจ้งที่แอดมินที่ขึ้นอยู่ในหน้าเว็บนี้เลยนะ อันนี้คือหน้าเว็บที่เพื่อนๆมองเห็นผ่านมือถือ วันเกิดก็ สามารถรับโบนัสวันเกิดได้ด้วยเหมือนกัน สำหรับ หวยนั้นก็มีให้เล่น ตอนนี้รัฐบาลก็เปิดให้เล่นแล้วนะคะ ยี่กี่ของ ชัดเจนนะคะ นี่จะทุกห้านาทีออกผล ทุกสิบห้านาที ทุกสิบห้านาทีออกผล สาม ระบบนี้จะเป็นของช่องชัดเจนเบสนะคะ ส่วนอีกสองช่อง คือห้องฟ้ากับห้องม่วงเนี่ยจะเป็นของ เว็บหวย ดอท คอม นะคะ ส่วน เว็บหวยอื่นๆก็มีให้ลงเยอะแยะมากมายทั้ง ฮานอย ลาว ธกส ออมสิน มีหมด เว็บหุ้นก็มีนะคะ ทั้ง หุ้นเช้าเที่ยงบ่ายเย็นมีทุก มีทุก ตอนเลยนะคะ สามารถลงทุนได้ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปลงทุน ในเว็บนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แอดใหม่ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในวันถัดไปนะคะ สำหรับ วี ไอ พี นะคะ ก็มีของ วี ไอ พี ให้ด้วยนะ สะสมยอด เล่นของทุกๆคนเองนะคะ ยอดสะสมที่ หนึ่งหมื่น บาทรับ หนึ่งร้อย นะคะ สะสมไปเรื่อยๆนะคะ สเต็ปแรกนะคะ ครบ หนึ่งหมื่น ก็จะมีช่องให้เราได้รับโบนัส นะคะ ไปจนถึง สี่ร้อย แปดร้อย นะคะ เป็นระดับระดับไปเนาะ รวมๆแล้วมูลค่าสูงสุดนะคะ เพื่อนๆก็หลายหมื่นอยู่นะคะ ฝากแนะนำ สิ่งที่น่าสนใจไว้เพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดใหม่ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในวันถัดไป ต่อไปเราไปดูสูตรกันเลยค่ะ สูตรแนะนำวันนี้นะคะ ไปดูที่ห้องฟ้าก็แล้วกัน ห้องฟ้านะคะ สูตรที่แนะนำเลยก็จะเป็นสูตร เลขคู่ นะคะ เลขคู่ที่มา เรียงกันแล้วก็สูตรหัวท้ายเนาะ เลขคู่ที่แนะนำวันนี้นะคะ จะมี ศูนย์ สอง หก แปด เลขสี่ตัวนี้ ถ้าตัวถ้ามาสองตัว ตัวไหนก็ได้นะคะ ในสี่ตัวเนี้ย เราก็จะเล่น สิบเก้า ประตูบนในสองตัวที่ยังไม่มานะคะ สังเกตที่ชุดสามตัวบนเท่านั้นนะคะ เลขคู่สี่ตัวนี้ ศูนย์ สอง หก แปด ถามว่ามันเรียงไหม มันจะเรียงกันด้านนี้ค่ะ หก แปด ศูนย์ สอง นะคะ อาจจะเป็นที่สงสัยว่าแล้วสี่มันหายไปไหน ให้เรียงด้วยสูตรนี้นะคะ เรียงด้วยสูตรนี้ก็คือตัดได้ทุกชุดเลย ในสี่ตัวนี้ สังเกตว่ามันจับคู่กันมาคู่กันเมื่อไหร่ จะเล่นอีกสองตัวที่ไม่มาทันทีนะคะ เดี๋ยวไปดูสถิติกัน วิธีการเล่นก็แนะนำในหลายๆครั้งนะคะว่า ถ้าเราเปิดมาปุ๊บ รอบที่ สามสิบเก้า ที่กำลังจะออกผลเนี่ย เป็นรอบที่เรากำลังจะลงทุนให้ถือว่าเป็นรอบที่ห้าไว้ก่อน เพราะว่าตามสูตรลดทุน ลดความเสี่ยง เราจะนับที่รอบที่ห้าเป็นรอบแรกของเราหรือรอบที่สี่ก็ได้ เอาเป็นว่าลดความเสี่ยงมากที่สุดก็ให้นับเป็นรอบที่ห้าเสมอ จากนั้นนับย้อนขึ้นไปเพื่อที่จะดูว่าเอาผลรอบไหนมาสังเกตก่อน สี่ สาม สอง หนึ่ง ขีดเส้นนะคะ เพราะฉะนั้นผลที่ออกในรอบที่ สามสิบสี่ เนี่ย เราจะนำไปเก็บสถิติที่จะเล่นในรอบถัดไปทันที ให้เพื่อนๆสังเกตอย่างนี้นะคะ เมื่อกี้สูตรที่แอดใหม่ให้ก็คือ ศูนย์ สอง หก แปด เผอิญว่ารอบนี้มี แปดศูนย์ มา เอาขออภัยค่ะ มี แปดสอง มา เพราะฉะนั้นตัวเลขที่มันหายไปคือ หก กับ ศูนย์ นั่นเอง ถ้าโดยสูตรที่แอดใหม่ให้เล่นก็คือเราจะตัดสามรอบนี้ไม่เล่น เก็บเล่นรอบที่สี่กับรอบที่ห้าเสมอเพื่อลดทุนลงไปได้เกินครึ่งเลยนะคะ ถ้าเราเริ่มเล่นตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบห้า บางครั้งก็มีหลุดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่จะตามทุนคืนได้มันก็เป็นเรื่องยาก ดังนั้น พอลดปุ๊บ แล้วตามรอบที่ สามสิบแปด เป็นรอบที่หนึ่งเข้าแล้วค่ะ เข้าที่ ศูนย์ นะคะ อันนี้คือสูตรที่ให้สี่ตัว ทริควันนี้สี่ตัว ไปจับสถิติดูห้องชัดเจน สองร้อยหกสิบสี่ รอบที่ออกผลทุก ห้า นาทีก็ใช้ได้เหมือนกัน ต่อไปนะคะ จากสูตรเดียวกันนี้ มันออกไปแล้วนะคะ ก็คือ อ่า เมื่อกี้เรานับมาถึงรอบที่ สามสิบสี่ แล้วก็เอาผลในรอบที่ สามสิบสี่ เฉพาะชุดบนนะคะ มาสังเกตเนาะ รอบที่ สามสิบเก้า จะเป็นรอบที่ห้า เมื่อกี้เราได้ แปดสอง แล้วนะคะ แต่เพื่อนๆดูในรอบที่ อยู่ด้วยกันตรงนี้ สามารถใช้ได้หนึ่งรอบถึงสองรอบติดกัน ที่มาในชุดบน เพื่อนๆจับคู่นะคะ ตอนนี้เลขที่ยังไม่มาก็คือจะต้องมีหกแน่นอน เพราะว่า ศูนย์ สอง แปด หก เนี่ย มันมาถึงสามตัวแล้วค่ะ แต่มันขาดหก ดังนั้นหกมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปจับคู่กันว่าจะจับคู่กับอะไร ถ้า ศูนย์ แปด ถ้าเราจับคู่ ศูนย์ กับ แปด เมื่อกี้จะต้องเป็น สอง หก เนาะ เพราะฉะนั้น หก สอง เนี่ย ถ้าจับคู่ ศูนย์ กับ แปด จะต้องเป็นคู่ หก กับ สอง แล้วถ้าจับคู่ ศูนย์ สอง ก็จะเป็น หก แปด ซึ่งชุดนี้มันเข้าไปแล้วที่ ที่รอบที่ สามสิบหก ดังนั้นมันจะเหลือชุด หก สอง นั่นเองเป็นรอบที่ห้า เดี๋ยวเราไปลงทุนกันนิดหน่อยนะคะ ไปลงทุนกันนิดหน่อยด้วยสูตรนี้ว่าจะเดินดีไหม แล้วจะกลับมาดูสถิติย้อนหลังให้กันค่ะ เล่นชุดนี้นะคะ สิบเก้า ประตูบนค่ะ กลับมาที่หน้าที่เราจะเลือกลงทุนนะคะ ตอนนี้เติมเงินไปเรียบร้อยแล้ว เข้าไปที่แทงหวยค่ะ เลือกยี่กี่ห้องฟ้านะคะ แล้วก็เลือกรอบปัจจุบันที่กำลังจะออกผล กดเลขเอง สองตัวบน สิบเก้า ประตู สอง หก ใส่ราคาที่ ห้า บาทค่ะ กดยืนยันแล้วก็รอออกผลนะคะ ระหว่างที่รอออกผล เดี๋ยวเราไปดูสถิติกันค่ะ มาดูสถิติกันว่าสูตรนี้มันใช้ได้จริงหรือเปล่า จับคู่กันนะคะ สองศูนย์ เราให้ไว้สี่ตัวจำไว้เสมอว่าสูตรที่เราเล่นคือ ศูนย์ สอง หก แปด ศูนย์ สอง หก แปด ไม่มีสี่นะคะ หก แปด นี่เด้งเลยค่ะ จาก หก แปด ก็กลับมาเล่น ศูนย์ สอง ก็เข้าที่ศูนย์ จาก หก ศูนย์ เล่น สอง แปด ก็เข้าที่แปด จากนั้น หก แปด ศูนย์ เนี่ย ขอเลื่อนลงมานิดนึง รอบนี้ หก แปด ศูนย์ สอง มันหายไปใช่ไหมคะ จับคู่สองกับอะไรดี รอบนี้หลุดมาที่รอบที่หกค่ะ แอดหมายถึงบอกว่ามันมีโอกาสที่จะหลุดได้นะคะ นี่คือห้ารอบแล้วไม่มา เราต้องรูด เดี๋ยวก่อนนะคะ สองเนี่ยเป็นหลัก เพราะว่ามันหายไป เราก็จะมาจับคู่ แปด ศูนย์ ต้องรูดสองกับหกค่ะ เข้าแล้ว ส่วน หก แปด อ่า ถ้าเราดูนะคะ ถ้าเราดูว่าละสองหายไปตัวเดียวเนี่ย เราก็จะมาเข้าที่รอบที่หกค่ะ แต่ถ้าหากว่าเรามาจับคู่ แปดศูนย์ ต้องรูดสองหก หกแปด คือเราใช้สองรอบติดกันนะคะ แต่ยึดรอบปัจจุบันด้วยล่าสุด หกแปด เราต้องรูดศูนย์สอง ปรากฏว่ามันเข้าชุดที่หก ชุดแรกคือหก ชุดที่สองคือศูนย์ สรุปว่าชุดนี้หลุดไหม จริงๆแล้วมันเข้าตั้งแต่รอบแรก แต่ถ้าเราไปลิ้นตัวเดียวคือสองเนี่ย มันเข้าไปรอบที่หกค่ะ นะคะ เข้าไปรอบที่หก ต่อไปค่ะ หกศูนย์ หกศูนย์ ก็จะเป็นสองแปด หกศูนย์ จะเป็นสองแปด แล้วมันก็มาเจอหกแปดศูนย์ ตรงนี้ ก็เลยเลื่อนมาเป็นสองที่จะเข้านะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาค่ะ มาดูกันต่อ สองแปด รูดหกศูนย์ นะคะ เข้ารอบนี้ค่ะ ชุดนี้ก็เหมือนกัน แต่มันขาดหกไปเนาะ ถ้าดูแค่นี้คือหกหายไป ถ้าหกหายไปหนึ่งตัวนี้คือหลุดยาวนะคะ เพราะฉะนั้นเล่นสองตัวดีกว่าเนาะ ปลอดภัย แปดสอง รูดหกศูนย์ นะคะ เข้าตัวเดิม แปดสอง รูดหกศูนย์ นะคะ เด้งค่ะ แปดศูนย์สอง อ่า ขออภัยค่ะ แปดศูนย์หก แปดศูนย์หก รูดสองนะคะ สองหายไป เข้ารอบแรกเลยนะคะ แต่เราต้องจับคู่เสมอนะคะ แปดศูนย์ เราก็รูดสองหก ศูนย์หก รูดสองแปด หกแปด รูดสองศูนย์ โอเค เข้าที่สองหมดนะคะ ต่อไปมาดูสองศูนย์ค่ะ สองศูนย์หายไปก็คือหกแปด ถ้าดูสามตัวแปดหายไปแน่นอนนะคะ มีแปด มีหกศูนย์สองมาแปดหายไป แต่ถ้าเราลองมาจับคู่นะคะ คือเมื่อเล่นเดี่ยวแล้วก็ต้องมาจับคู่ด้วย หกสอง ก็จะเป็นแปดศูนย์ ถ้าเล่นแปดศูนย์ตั้งแต่แรกเข้าแล้ว หกศูนย์เล่น สองแปด เข้าที่แปดรอบนี้นะคะ ส่วนสองศูนย์นั้นรูดหกแปดก็เข้าที่แปดอยู่แล้วค่ะ เมื่อกี้นี้นะคะ มาเราเลื่อนมาดูค่ะ อ่าผลออกแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ ผลออกแล้วเราเล่นอะไรไว้นะคะเพื่อนๆหกสอง หก หกอะไรนะ เราจับคู่สามตัวเนาะ เมื่อกี้จากเลขชุดนี้นะคะ กับชุดนี้รวมกัน ถ้าแปดสองเนี่ยเรารูดหกศูนย์มันเข้าไปแล้ว เราก็เลยมาจับสามตัวค่ะเพื่อนๆ จับสามตัวนะคะ ศูนย์แปดต้องรูด สองหกเนาะที่แอดบอก ส่วนศูนย์สองเนี่ย รูดหกแปดมันเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว เหลือชุดสองหกที่เราเล่นไว้เมื่อกี้แล้วหกก็มาค่ะ เนาะจากสูตรที่แนะนำไป เดี๋ยวก็จะยืดยาวเกินไป เพื่อนๆลองเก็บสถิติจากสูตร หก แปด ศูนย์ สอง มา สี่ตัวนี้มาในชุดสามตัวบน มาเพียงแค่สองตัว นะคะ ตัวไหนก็ได้ที่มาสองตัวเป็นอย่างน้อย เราจะเล่นอีกสองตัวที่ไม่มานั่นเอง แล้วแอดจับในรอบที่ห้าพอดีเป็นรอบแรก เดี๋ยวไปดูผลกันค่ะ มาดูผลนะคะ รอบที่ลงไปเมื่อกี้ก็คือรอบที่สามสิบเก้า นะคะ รอบที่สามสิบเก้าเราก็ชนะ แอดเล่นไปหกสองเนาะ ออกหกเจ็ด ผลก็ชนะก็ได้กำไรมาสองร้อยหกสิบบาทนะคะ เงินเราก็อัพให้เรียบร้อยนะคะ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามสั่นกระดิ่งกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในวันถัดไปค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็ใช้สติในการลงทุนนะคะ ต้องใจเย็นๆ มีสมาธิ ถ้าคิดว่าเสียเยอะต้องหยุดค่ะ หยุดเพื่อที่ดูว่าเราสามารถจะใจเย็นลงแล้วเก็บทุนคืนได้เร็วแค่ไหน แล้วต้องรอในรอบสี่รอบห้า ให้ได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ